เรียนท่านกรรมการที่เคารพครับท่านผู้ชมทุกท่านครับและสวัสดีอีกครั้งนะครับกับฝ่ายเห็นด้วยนะฮะยิ่งโต้ไปยิ่งมั่วไปเรื่อยๆครับขออนุญาตเก็บไฟให้กับฝ่ายของผมนะครับ สิ่งแรกครับประเด็นแรกที่ฝ่ายเห็นด้วยข้อที่หนึ่งครับเธอบอกว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะท่านรักมนุษย์กลับไปเรียนสังคมศึกษาใหม่นะครับพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยหลักอริยสัจสี่ครับ ประเด็นที่สองครับเธอบอกว่านะฮะคนที่สองบอกว่ามาแย้งสติผมบอกว่านักศึกษาฆ่าตัวตายเพราะเกรดตกต่ำอย่าไปโทษความรู้ครับให้โทษนิสัยและสันดานคนนั้นเองนะครับอย่าไปโทษความรู้ความรู้ไม่เคยทำร้ายใครนะครับแล้วบอกนะครับว่าคนมีความรักจะหลั่งสารเอนโดฟินนะครับทำให้มีความสุขถามว่าหลั่งสารเอนโดฟินมาแล้วกินได้ไหมครับไม่ได้นะครับแต่ว่าคนมีความรู้ครับก็หลั่งเหมือนกันหลั่งเงินครับกินได้ไหมกินได้นะครับต่อมานะครับผมขออนุญาตเสนอผมบ้างนะครับเวลาที่มีการสอบ แกดแพดนะครับสอบโอเน็ตสอบอะไรก็แล้วแต่สอบกลางภาคครับคุณใช้อะไรเข้าสอบครับใช้สมองและความรู้ใช่ไหมครับหรือว่ามีครับถ้าคุณโลกสวยหน่อยเข้าไปในห้องสอบนะครับคุณใช้ความรักในการสอบนะครับคุณก็เขียนข้อสอบมาเลยหนูรักคุณครูค่ะนะครับและครูก็จะตอบกลับมาเหมือนกันนะฮะแล้วบอกว่าเมตตาหนูเถอะอะไรประมาณนี้นะครูก็ตอบกลับมาเหมือนกันเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะฮะสัตว์โลกก็จะเป็นไปตามกรรมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วท่านบอกนะครับว่า ประเด็นต่อไปนะครับคุณรู้หรือไม่ครับว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเขามีการพิจารณาจากสามส่วนด้วยกันส่วนแรกอายุขัยของประชากรนะครับส่วนที่สองการศึกษาของประชากรส่วนที่สามรายได้ต่อหัวของประชากรสามส่วนนี้คือเขาพิจารณาว่าประเทศไหนที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วสามส่วนนี้มีความรักไหมครับไม่มีดังนั้นการศึกษาหรือความรู้มันย่อมสำคัญกว่าอย่างแน่นอนครับต่อมานะครับประเด็นที่หกครับ ทุกวันนะฮะทุกวันนี้ครับปัญหาที่เกิดจากความรักนั้นมีมากมายครับแล้วก็ปัญหาใหญ่ก็คือปัญหาการทำแท้งอย่างที่ผู้สนับสนุนผมกล่าวมาว่าการทำแท้ง สองพัน กว่าศพที่ผ่านมามันคืออะไรนะครับมีอะไรกันแล้วนะครับเกิดจากความรักชั่วครั้งชั่วคราวนะครับมีลูกมาไปทำแท้งอย่างนี้แหละครับเรียกว่าความรักนะครับกลับไปศึกษามาใหม่ครับต่อไปผมมีวัฏจักรความรักนะครับขออนุญาตอ้างอิงครับ ขออภัยครับเริ่มต้นครับจากเป็นโสดครับเป็นโสดแล้วเลิกลาครับเลิกลาไม่ง้อครับไม่ง้อแล้วทำอะไรฮะทะเลาะกันทะเลาะกันทำอะไรครับขัดแย้งขออภัยฮะอ่านผิดนะครับเริ่มต้นจากเป็นโสดครับเป็นโสดแล้วก็ถูกใจถูกใจคบหาคบหาเป็นแฟนกันควงแขนเที่ยวผับกินตับกินแล้วกินอีกนะครับจับผิดระแวงขัดแย้งทะเลาะไม่ง้อเลิกลานี่คือวัฏจักรของคนที่มีความรักส่วนวัฏจักรของคนที่มีความรู้นะครับคุณรู้หรือไม่ครับว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดชีวิตนะครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณสามารถที่จะหาความรู้ให้กับตัวเองได้ตลอดเวลานะครับดังนั้นความรู้มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญความรู้กินได้ความรู้เปลี่ยนเป็นอาชีพได้ความรู้เปลี่ยนเป็นเงินได้แต่ว่าความรักของคุณมันกินได้หรือไม่เปลี่ยนเป็นอาชีพได้หรือไม่เปลี่ยนเป็นเงินได้หรือไม่ตอบคำถามเหล่านี้ผมมาให้ดีท่านฝ่ายเห็นด้วยครับสุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่ผมนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนของผมทั้งสามท่าน กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ จึงเป็นบทสรุปที่กล่าวไว้ว่า รวยความรู้ดีกว่า ประเสริฐกว่า เลิศกว่า คนที่รวยความรักอย่างแน่นอนฟันธงครับ
ว้าวเขาฟันธงแล้วฟันธงอีกแล้วก็ยืนยันมาโดยตลอดนะคะว่าความรู้ของเขาดีกว่าความรักแน่